ลึกสุดใจ หันหลังทีสว่างวาบ ปรางกัญญ์ณรัณทำใจสั่น ชุดเว้าหลังแย่งซีนสุดๆ ปรางกัญญ์ณรัณทำใจสั่นอีกแล้วจับไมค์ร้องเพลง โชว์เสียงเพราะกังวาน ชุดเว้าหลังนั้นแย่งซีนสุดๆ สวยบาดใจมาก นางเอกสาวมากความสามารถ ปรางกัญญ์ณรัณ หลังจากประกาศว่าหัวใจว่างมาก เป็นโสดแบบ 100% ออร่าความสวยยิ่งจับวิบวับเลยทีเดียว ไม่ว่าจะมาในลุคไหนก็สร้างความฮือฮาได้ตลอด ก่อนหน้านี้ ปรางสร้างทำหลายคนตกอยู่ในมนต์สะกดของความสวยแบบไร้เมคอัพ จับไมค์ซ้อมร้องเพลง ต้องบอกว่าคลิปดังกล่าวเป็นไวรัลที่ถูกแชร์ไปเยอะมากๆในโซเชียล ล่าสุดปรางกัญญ์ณรัณจับไมค์ร้องเพลง โชว์สเต็ปแรปและโชว์ลีลาโยกย้ายส่ายสะโพกเบาๆอย่างน่ารัก ตามคอนเซปต์ประจำตัวของเธอที่ว่าปรางสวยโสดร้องสดทุกเพลง เรียกว่าเป๊ะมาก แต่ซีนนี้บอกเลยว่าชุดนั้นแย่งซีนตำแหน่งสายตาไปหมดเลย เพราะชุดของปรางกัญญ์ณรัณโชว์ผิวขาวๆ ทั้งแหวกทั้งเว้า เรียกว่าละลายจากหน้าเวทีไม่ได้เลยจริงๆ บอกเลยว่าเป็นนางเอกที่ใช้คำว่าสวยเปลืองไปหมดแล้ว ปรางกัญญ์ณรัณแฮปปี้ไม่ได้โสดมา 10 ปี ขอทุ่มเวลาให้กับงานมากขึ้น ดับฝันแฟนคลับจิ้นปั้นจันปรมะ ได้แค่พี่น้อง กลายเป็นสาวฮอตสำหรับนักแสดงสาวสวย ปรางกัญญ์ณรัณวงขจรไกล หลังประกาศสถานะโสด ก็หันมาทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องงานแบบเต็มตัว พร้อมเผยเรื่องที่แฟนๆเชียร์ให้จิ้นจริงกับหนุ่มปั้นจันปรมะอิมมโนไทย โดยสาวปรางเผยว่าตอนนี้หัวใจเป็นสีขาวค่ะ งานเยอะมาก มีโปรเจกต์ใหม่ค่อนข้างเยอะ พร้อมเมื่อไหร่แล้วจะบอก มันมีอะไรหลายอย่างที่ปรางเองก็อยากทำอยู่แล้ว พอเราโสดเรามีเวลามากขึ้น ก็อยากทุ่มเทให้มากขึ้นด้วย ตอนนี้ก็ lucky in game อย่างเดียวค่ะสำหรับเรื่องลงรูปคู่กับพี่ปั้นจันไม่คิดว่าคนจะมาเชียร์ขนาดนี้ จริงๆโล่งใจที่เรามีคู่จิ้นเป็นพี่ปั้น ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเกรงใจเขา เขาอาจจะโดนดราม่าบ้าง แต่กับพี่ปั้นเชื่อว่าไม่มีใครไปดราม่าเขาแน่นอน เราคุยกันตลอด ชอบคำสัมภาษณ์ของเขาแต่ละอันมาก ที่เขาบอกว่าจะเป็นตัวหลอกให้เราตลอด ใช่ค่ะ ตลอดชีวิตตลอดไป เขาบอกจะรับหน้าที่นี้เอง มีคนมาคอมเมนต์ให้ผีผลัก อย่าผลัก ไม่เอาไม่เอา พวกเราเป็นพี่น้องที่สนิทกัน แต่ว่าไม่ได้ตอนนี้เขาก็โสด กับพี่ป้านเหมือนคนในครอบครัวคุยกันทุกเรื่อง เวลาเขามีปัญหาอะไร ก็จะโทรมาคุยมานัดเจอกัน เพราะฉะนั้นคงเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปตลอด